ทุกคนนี่คือหาดอะไรทายมาอยู่ที่หลีเป๊ะเอาจะจะพูดเ่าชาพัทยาบีชซึ่งที่นี่เขาจะมีาหาดซันไรส์ตรงฝั่งรีสอร์ทแคสเวย์รีสอร์ทใช่ไหมแล้วก็หาดซันเซ็ตพระาทิตตกดินหาดซันเซ็ตจะต้องอยู่ฝั่งหนูทุกคนเดินทะลุไปหาพัทยาตรงนี้ได้แล้วก็ทีวอล์กอินสตรีทเราจะไปเอาชาจะกลับเข้าที่พักทุกคนจ่านี่หาสวยมากนี่ขนาดแบบ นี่ฮะบรรยากาศแบบนี้แต่ทะเลสวยที่เมาดิดเมืองไายเล็กไหมไป<ะ>ไปเอาชากันคนจะได้กลับไปชาร์จแบตบเพราะว่าเครื่องนี้มันหมดแล้วทุกคนนี่นี่นนแบตบหมดกดถ่ายไปฮะได้เฉพาะเครื่องช่องนี้ไปก่อนทุกคนจ้านี่ยบรรยากาศ walking Street นะฮะ อาวชาจะอยู่ไม่ไกลนะเราต้องการที่จะให้ชาวโลกรู้ว่าเวลามาหลีเป๊ะเนี่ยนอกจากจะมีอาวชามีพัทยาบีชก็ตรงวอ l ์กอินสตรีทก็จะมีร้านอาหารอย่างนีปปยาย่านุชโรตีผลไม้ชาชักเนี่ยก็จะมีสี่สาขาทีมันเราจะบอกต่อร้านที่เราไปเยือนมานม่ใคุณภาพจริงทุกคน ะะเอาชาชาหนาุม่มนกคูก,ก็อร่อยแซ่บนี่จะเป็นของที่ระลึกนะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน่ารักมากนี่มาอุดหนุนกันได้นะฮะวอลกิ้งสตรีเขาต้องการที่จะให้พวกเราเนะี่ยมากระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะเป็นมิตรกันทุกร้านเลยคนสตูนก็จะน่ารักมากเอาชาเลยมาแล้วยัง,ยงเนาะนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งสตูนสวยงามนี่ เห็นไหมนี่หาดลอ,อกลอยเกาะอินซ้อนเกาะโยงเกาะดังด้งเกาะนี่ฮะ,ะว้าอัานฝรั่งถอดซื้อเรื่อนี่ไงเอาชาสิคนจากที่รถสามล้อนะฮะใช้บริการได้คนละห้าสิบ มีเอาชามากรูดเอาเดย์มีนมเมน,นูนะฮะดุกมาบรรยากาศนั่งข้างในได้มานั่งแบบโคเวิร์กิ้งได้ฟังเพลงเพลินๆได้ชาหอมกุ่นนะฮะเพียงเพราะทุกคนกนี่เอาชาอร่อยมากชื่นใจ ว้ายทุกคนดูอาวชาสิว้าฝรั่งหุ่นดีคนนี้อีกแล้วอ่ะทุกคนอยากมาเดินผ่านตรงอาวชาก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วไงทุกคนดูหุ่นดูนมก็เซ็กซี่มากเลยทุกคนเนมีอาวชาฮะทุกคนอยู่ร้านอยู่ตรงนี้นะยิ่งใหญ่มากนะฮะทำงานไปด้วยกินแซ่บไปด้วยทุกคนนี่ของฝากนะฮะดุดมากเมนนี่คือ walking street ฮะทุกคนเพลงเพราะเนาะ ร้านเอาวชาเอาวที่แปลว่านกพูกนะฮะทุกคนนี่เกาะลีเป้ทุกคนดูแผนที่ดีๆนะนี่ฮะปลากระตูนกระตูนปลากระตูนลายขาวเส้นขาวเนี่ยเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของจังหวัดสตูลนะฮะนี่ฮะจะเป็นอย่างนี้เลยสวยเนาะสวยเนาะลีเป๊ะสวยมากนี่ะก็มี แบบข้อมูลท่องเที่ยวตลอดเส้นทาง Walking Street ทุกคน <Hello. S 1> นะฮะฮัลโหลสวัสดีค่ะ <Hello. S 1> ที่นี่จะเป็น oh <my S 1> มิมากแล้วก็คนก็จะเป็นเป็นอะไรเป็นเรียกว่า oh <my S 1> เวลข้าม <Welcome. S 1> มาฮทุกคนนะฮนะไลนดูสินี่ฮะดำน้ำแต่ถ้าเกิดให้ดีไปที่แคสเซเวก็ได้รองรับทุกอย่างทุกคนนะนวดก็มีโยเกิร์ตโยคะมีหมุเลยชนี่ฮะ โรตีผล,ลไม้ชาชักนะฮะแต่เราอยากไปบางรุ่นนะบางรุ่นโรตีชาชักอ๋อแต่บางอื่นเวลามันไม่ได้แล้วไงมันไม่มีเวลาแล้วไงทุกคนเย็นนี้เราออกไปไหนไม่ได้เลยครับว,วอ่มบางรุ่นเอาไว้ขราวหน้านาะนี่ฮะบางรุ่นนะเนี่ยที่เราคุยกันเมื่อว,วานว่าจะมารีวิวเย็นๆแล้วก็เราเดินเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปซันเซ็ตเมื่อวานนะฮะนี่ฮะไปประมาณกิโลกว่า เกาะหีเปเห็นไหมเราอยู่ตรงนี้ค่ะซันไรส์บีเกาะกรเนี่ยฮะที่เราอยู่ตรงครับดูเหมือนจะไกลแต่จริงใกล้มากสามารถเดินไปได้เลยถ้าน้ำลงะครแล้วก็มีประการังล้อมรอบเกาะสวยมากค่ะเกาะอูเซนก็อยู่ตรงหน้ารีสอร์ทแคร์สวีเลยนี่ค่ะแคสเวท เกาะอูเซงเกาะกะเนี่ยตัวดีเลยสวยมากทุกคนนะฮะแต่ถ้าเกิดเราขึ้นเรือลงเรือแต่ดูตรงนี้พิทยาบีชเดินทะลุวอล์คที่สตรีทนะฮะมีหาลุงเรือแต่ถ้าเป็นซันเซ็ตบีดเมื่อวานเราไปตรงนี้นะทุกคนเนี่ยเมื่อวานเราไปแถวตรงนี้เลยทุกคนจ้าซันเซ็ตบีดเราจะไปไม่ครบช่วนนะฮะก็เลยอาจจะดูรู้สึกไม่ประทับใจเท่าไหร่เราเลย ซีเฟอร์ซันไรส e บีชทุคนสวยมากนะฮมีบางบุญอยู่ตรงนี้ค่ะแบง่ายๆนี้ทางเดินไป s Sunset Beach ถึงบอกว่าบางทีอะเวลาเราติดต่องานพวกนี้นะฮะว่าจะขอเข้าไปถ่ายทําเราก็จะเห็นถึงความมิตรไมตรีแต่บางคนเนี่ยเจ้าของเขาเนี่ยมิตรไมตรีดีมากแต่พนักงานไม่ต้อนรับก็มีนะก็จะไม่สนใจนะฮะ เขาไม่ได้ร้านข่าววะเขาจะต้อนรับทำไมกันเพราะนั้นอยู่ที่เจ้าของร้านบางทีผู้จัดการน่ารักน่ารักนะฮะอย่างร้านโรตีนุชโรตีชาชักเนี่ยจะน่ารักมากน้องติวนะฮะน้องติวเขาจะกันเองมากนะฮะเป็นเจ้าของก็จะต้อนรับอีฉเพราะนั้นนี่ยเขาจะไม่ตกไม่หล่นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์บอกต่อเราก็ยิ่งชอบใจเลยการพูดจาเป็นนิตรแล้วก็จริงใจ นะเราก็จะเจอนุชโรตีผลไม้ชาชัดอีกรอบหนึ่งนะคะเจ้าแรกบนเกาะหลีเปะทุกคนนะฮะตำเรจทองมากๆเลยนะฮะไปเข้าที่พักลบเมมโมรีชาร์จแบตชุยทุกคนเนี่ยพอเราเดินมาอย่างนี้จะเป็นป้ายเห็นไหมถนนคนเดินก็จะเนี่ยทางเข้าอีกฝั่งอย่างนี้ ที่มันตรงข้ามกับหาดพัทยาที่เราเดินหันหลังมาดูปะเลี้ยวซ้ายนี่ไปหาดซันเซ็ตได้นี่ก็จะเป็นนุชโรตีผลไม้ชาชากนี่ไงจะเจออลไรผลไม้ชาชากตรงนี้สาขาสาไม,ม่นี่สาขาสาทุกคนแต่เราเลี้ยวขวาตรงนี้จะเจอมีส้มตำทันทีเลยนะฮะเนี่ยมีส้มตำมีปลาปลาหญ้าทุกคนร้านนี้ปังมากโอ้แต่ละลูกค้าเข้าตลอดเลยทุกคนเนี่ะ วางให้มะม่วงเบาทุกคนมะม่ว,วมมงเบาชุรีเวียนทุกคนมมกน,กคน,นี่ฮะกำลังจะเดินถึงทางเข้า Castaway Resort ทุกคนจ้านี่จ้าถึงแล้วนะคะอันนี้อ่านว่า Castaway ไม่ใช่แคสซอเวนะฮะไม่ใช่แคสซอเวนะแคส cast away นี่ยังไม่ไปทางนี้สักครั้งหนึ่งเลทุกคนทางนี้น่าจะลงชายหาดได้อยู่นะแต่เราชอบเลี้ยวกลับห้องค่ะ cast away นี่คือผักบุ้งกินกับส้มตํอตมของเจนี่ป,ะป,ปะปาย่านะี่ปะปาย่าน่าอร่อยทุกคนนี่นะครับทุกคนบางคนเนี่ยอยู่หลีเป๊ะอยู่สตูลไม่เคยเข้ามาเห็นบรรยากาศดีๆสวยๆทะเล เลิศเลิศนะฮะมีเกาะกระเกาะอูเซนสวยมากแล้วก็ที่พักเลิศเลิศแบบนี้ฮะธรรมชาติก็จะได้เห็นจากคลิปนี้นะครับเราก็พยายามจะบอกต่อสิ่งที่ดีทุกคนจะเย็นเย็นเราจะไปดูด้วยนะฮะว่าน้าทะเลอาจจะแบบอบอาบน้าเซ็กซี่ตามมานะทุกคนตามมานะ้เดี๋ยวจะแบบอาจจะใส่ออบิกินี่เล่นน้ําทุกคนนี่เอาชาหอมอร่อยชื่นใจ อ,อ,อร่อยมากมนี่หาบรรยากาศแคสเวย์นะคะชูทะเลชูทะเลทุกคนน้ำขึ้นนะ่ะเมื่อตอนเที่ยงเราเดินลงได้น้ำยังไม่สูงเท่านี้เนี่ยยังเดินได้ตอนนี้น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลยทุกคน แสวยจาอุโอ้ยทะเลสวยอ่ะให้ดูอ่าวอีกรอบหนึ่งลูกคูก่ชาลูกคูก่สวยเนาะ